ครับก็สวัสดีนะครับหนุ่มณรงค์กรอยู่มีคงนะครับผมก็อยากจะมาแบ่งปันในเรื่องของโอดิก้าสักนิดนึงนะครับ ก็ จริงๆแล้วเป็นมานานแล้วนะครับ ในเรื่องของอาการไหล่ติดนะครับผมเป็นมากจนถึงขนาดถึง นอนร้องไห้นะครับ ก็บางคืนเนี่ยเจ็บมากนะครับ เวลานอนกลางแขนจะยกแขนอะไรต่างๆนี่ทำไม่ได้เลยนะครับ เจ็บมากเหมือนกล้ามเนื้อจะฉีกข้างในนะฮะก็มีโอกาสได้กินโอดิก้านะครับผม เบิกมาประมาณ 5 กล่องนะครับผมก็ได้กินไปประมาณสัก ไม่ถึง 3 กล่องนะตอนนี้นะฮะ ก็ทานครั้งละ 2 เม็ดบ้าง1 เม็ดบ้างนะครับ สลับกันไป ก็ตอนถึงตอนนี้นะฮะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปตอนไหนนะครับ ก็ตอนนี้จะใช้งานได้เป็นทำงานได้เป็นปกตินะครับผม
ปกติได้กินปกติพี่หนุ่มได้กินยาตัวอื่นอยู่ไหมคะ
มีกินบ้าง แต่ก็แทบไม่ได้กินเลยนะฮะ เพราะว่ากินไปมันก็มัน ไม่รู้สึกเลยว่ามันจะมีอาการทุเลาลงนะฮะ ก็จนได้มาได้กินโอดิก้านะก็คือไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหน นะครับ
กินเข้าไปกี่แผงนะคะ เมื่อกี้ที่บอกอ่ะ
ไม่ถึง 3 กล่องครับ ถึงณตอนนี้นะครับ
โอ้โห
ยังมีอยู่
ค่ะ
ครับ
อาการดีขึ้นเลย
อาการดีมากครับผมอาการ
ยกอะไรได้หมด
เป็นปกติแล้วครับผม
โอ้
ครับ
ค่ะ
ก็อยากฝากไว้นะครับ คนที่มีอาการนะครับ ในเรื่องของไขข้อในร่างกายนะครับ ผมกระดูกเส้นเอ็นต่างๆนะครับโอดิก้าช่วยได้จริงๆครับผมขอบคุณครับ